เราเจ้าตะปูค่ะ
ฮะ
เอาตัวนี้ออกไปเลยค่ะเจ้าตะปูนี่ตรง
ดิฉันกราบขอประทานอภัยให้หนูด้วยนะคะ
ตรงนี้อะค่ะ
ที่เคยแสดงกิริยาที่ไม่งามออกไปเมื่อวันก่อน
ไม่เอาออกไม่ได้ค่ะ
ต้องได้เลยแล้วได้อย่างเดียวเหรอคะ
ขอท่านหญิงโปรดประทานอภัยให้ดิฉันด้วยนะคะ
ลองทำไหมคะ อืม อืม
ฉันไม่ได้ถือสาเอาความอะไร กลวยของเธอมาเนี่ย สวยดีนะ ใครทำให้เธอ
ดิฉันทำเองเมื่อคืนนี้ค่ะ
มันเป็นอะไรต้องซ่อมคะ
มันมันมันพังเหรอคะ
แต่มีเวลาน้อยเกินไป ก็เลยไม่ได้ประดับดอกไม้ แล้วก็ไม่ได้กลองมาลัยมาถวาย
โอ้โห
โอ้แม่คุณ แต่ฝีมือเนี่ยช่างงดงามเหลือเกิน
ไขควงลงไป
ดูสิทำจากใบตองล้วนๆเลยนะ
ไขควง
ไม่ได้ทำง่ายๆเลย
ไขควงมันลงไปค่ะ
ค่ะอ๋อแล้วจะ
ใช่ไหมคะ
แล้วซ่อมได้ไหมคะเนี่ย
ใส่ใส่ดาบเข้ามา
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดมีงานแล้วขึ้นมานะหล่อน
จะจับวางไว้ก่อน